ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอน custom กล้อง Fuji นะครับ ให้ใช้งานได้ใกล้เคียงกับ DSLR นะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีปัญหาเวลามาใช้กล้อง Fuji ถ้าไปทำงานที่ต้องการความรวดเร็วนะครับ อย่างคุณเอาไปรับงานอะไรเงี้ยอาจจะมีปัญหาตรงที่ว่ามันคือด้วยความที่เขาเป็น dial มันก็สวยงามดีนะครับสำหรับคนใช้งานทั่วไปหรือใช้งานแบบถ่ายที่มันไม่ซีเรียสนะครับ แต่ถ้าเราต้องการความรวดเร็วอะการที่แบบสมมติคุณถ่ายอยู่แล้วคุณต้องปรับ dial เอ่อ ไอ เอส โอ ตรงเนี้ยผมว่ามันหลายหลายคนอาจจะไม่ชอบแล้วกันนะครับ อย่างผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ใช้ตัวนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแชร์วิธีการ custom ปุ่มปุ่มพวกนี้นะครับ ให้ใช้งานง่ายขึ้น ใกล้เคียงกับ DSLR มากขึ้นนะครับ โอเคค่าหลักๆที่เราจะปรับนะครับ ก็จะมีรูรับแสง Speed Shutter ไอ เอส โอ ทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีค่าหนึ่งก็คือปุ่ม Preview Exposure เอาไว้ใช้งานเวลาคุณใช้ Flash นะครับ โอเค เริ่มกันที่ค่าที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็จะเป็นพวกรูรับแสงอยู่แล้ว เพราะว่าเลนส์ Fuji จะมีตัวปรับรูรับแสงให้บนเลนส์เลยนะครับ คุณอยากได้ค่าเท่าไหร่ก็ปรับเอาจากตรงนี้นะครับ หรืออยากให้มันเป็นโหมดโหมด S ในตัวกล้องก็ปรับมาเป็นโหมด A แบบนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ได้ใช้นะครับ ก็อยากได้เท่าไหร่ก็ก็ปรับเอาจากตรงนี้เลยก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวถัดมาที่อาจจะต้องลองปรับดูนะครับ ก็คือตัวของ Speed Shutter นะครับ ของผมเนี่ยผมใช้อยู่ สอง โหมด ก็คือโหมด T กับโหมด A นะครับ ตัวอักษร T เนี่ยถ้าเกิดเราปรับมาที่ตัวนี้นะครับ เวลาเราใช้ dial ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นการเห็นไหมตอนนี้เป็น ห้าร้อย อยู่ ผมก็จะปรับอ่าแบบนี้ก็จะสำหรับผมคือสะดวกมากกว่านะครับ เพราะว่าผมบางทีก็มันก็คือโหมด M นั่นแหละในในตัว DSLR นะครับ แต่ว่าถ้าผมอยู่ที่แบบ outdoor นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นโหมด A แบบนี้นะครับ พอเป็นโหมด A แบบนี้แล้วก็จะใช้งานให้กล้องคำนวณค่า Speed Shutter ให้เลยนะ ผมก็จะใช้อยู่ สอง โหมดนะครับ ถ้าเข้ามาใน Indoor ก็ใช้โหมด T เพื่อล็อกค่า Speed Shutter ไม่ให้ต่ำนะครับ โอเค ตัวถัดมาก็คือตัว ไอ เอส โอ ซึ่งน่าจะเป็นปัญหาของของเขาเรียกอะไรของหลายๆคนนะครับ ตัว ไอ เอส โอ เนี่ยกล้องนอกจากจะเราเราจะสามารถที่จะปรับได้จากตรงนี้แล้วนะครับจริงๆกล้อง Fuji เนี่ยสามารถเซตให้เขาใช้ปุ่ม Dial ด้านหน้าเป็นตัวปรับแต่ง Speed เอ้ย ไอ เอส โอ ได้นะครับ วิธีการทำเนี่ยให้คุณปรับมาที่ที่ Dial ตรงนี้นะครับ ให้ปรับมาที่ตัวอักษร A นะครับเราไปที่เมนูนะครับ โอเค จากนั้นให้ไปที่ตัวประแจนะครับ เข้าไปที่ Button and Setting ตรงนี้นะครับ เลือกไปที่ ไอ เอส โอ Dial Setting นะครับ อ่าโอเค จากนั้นเนี่ยเขาจะมีสอง option ให้เลือกนะครับ ของบางคนอาจจะเป็นตัว auto อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าความเข้าใจทั่วไปตัว A ก็คือตัว auto นะครับ แต่ตรงนี้ให้เลือกเป็น Command นะครับ พอเลือกเสร็จเนี่ยกลายเป็นว่าเราจะปรับ Speed Shutter ด้วย Dial เดี๋ยวเป็นเปลี่ยน ด้านหน้าเป็นนิ้วชี้ตรงนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าวิธีการนี้ง่ายกว่า เพราะเราไม่ต้องแบบยกกล้องขึ้นมาดูตัวเนี้ยนะครับ ผมรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยสะดวกสำหรับผมนะครับ โอเคก็ส่วนถ้าอยากเป็น auto จริงๆอ่ะมันจะไม่เหมือน DSLR ก็คือมันส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะต้องปรับตัวนะครับ เพราะว่าเราใช้ mirrorless แล้วอาจจะต้องควบคุม ไอ เอส โอ เอง อันนี้เพราะว่าทาง Fuji ไม่ได้ให้shortcut มาแบบให้เปลี่ยนเปลี่ยนจาก Command เป็น auto เร็วๆอ่ะ อันนี้ผมก็ผมก็เออก็ก็ได้ก็ปรับอย่างนี้ไปแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ยังยังหาวิธีแก้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมว่าผมปรับอ่า manual เอาตลอดก็ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค สาม ค่าแล้วนะครับ ตัวต่อมาเนี่ยผมพูดรวมๆก็คือคุณสามารถที่จะ custom ปุ่มด้านหลังเนี่ยได้โดยการกดปุ่ม Display Back ตรงนี้นะครับ เมื่อกดแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าปุ่มต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ประมาณกี่ปุ่มอ่ะก็ เจ็ดแปด ปุ่มนะครับ ฟังก์ชันที่ที่น่าจะต้องเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเซตมาเป็นปุ่มนะครับ อันอื่นก็สำคัญนะครับ แต่อันนี้ผมว่าค่อนข้าง จำเป็นเลยล่ะนะครับ ก็คือปุ่ม Preview Exposure นะครับ ผมจะเซตค่าไว้ที่ปุ่มด้านหน้าตัวนี้เอ่อคุณจะเซตค่าตัวไหนก็ได้นะครับ อันนี้อันนี้ก็ก็แล้วแต่ความถนัด ผมจะเซตก็คือ เวลาคุณเซตให้มันเป็นค่า on อ่ะคุณถ่ายยังไงมันก็จะได้อย่างนั้น สมมติว่าค่า white balance เป็นเป็นสีเหลืองๆหน่อยเป็นสีเหลืองๆเขียวแบบนี้ผมเปิดให้ดู ถ่ายออกมาแล้วมันก็ จะนะครับ ก็จะได้เหมือนกับที่เรา preview นะครับ เห็นไหมฮะอ่าโอเค แต่ว่าถ้าเรากดให้เป็น off นะครับ อันนี้คือเป็นตัวที่อ่าจะเหมือน DSLR ก็คือมองภาพอาจจะเป็นอ่าแบบหนึ่งนะครับ ถ่ายออกมาก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งคือ ถ้าเป็นโหมดเนี้ยเขาจะให้กล้องมองเห็นแบบโฟกัสง่ายๆนะครับ เวลาถ่ายครับ แต่ว่ารูปที่ออกมาจะเป็นแบบตะกี้เลยนะครับ คือเป็นแบบที่เราเซตค่าไว้กับที่ preview บนกล้องไม่เหมือนกัน โหมดนี้จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าเวลาคุณเอากล้องเข้าไปใช้ indoor อะเวลาใช้แฟลชใช้อะไรเงี้ย คือ เราจะ ต้องนึกภาพไม่ออกว่า output จะเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีประโยชน์เวลาใช้แฟลชเพราะว่า คือถ้าถ้าใช้แฟลชคือเราจะต้อง คำนวณ ด้วยความเคยชินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับว่าเออยิงแฟลชสมมติยิงแฟลชเบ้าเพดานแล้วมันเกิดผลยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราก็ เซตค่าในกล้องค่าหนึ่งแล้วก็รวมกันเป็นภาพผมอธิบายอย่างนี้ก็ถ้าหลายคนที่รับงานน่าน่าน่าจะพอเข้าใจ ก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับ พอใช้วิธีนี้แล้วคุณก็สามารถที่จะไม่ต้องเอาตาออกจาก viewfinder ได้นะครับ คุณก็ปรับ สาม ค่าหลักได้ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเรื่อง auto focus อะ Fuji เขาจะมีปุ่มด้านหน้าตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เป็นโหมด S โหมดโหมด C นะครับ หรือโหมด M เนี่ยก็ ตรงนี้อาจจะอาศัยความ muscle memory ส่วนตัวนะสำหรับใครที่หัดใช้ใหม่ๆนะครับ เพราะกล้อง Fuji เนี่ยก็เหมือนจะง่ายนะ เพราะว่า dial มันเยอะ แต่ว่าพอใช้จริงๆก็ต้องปรับตัวอีกประมาณหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ใช่ system หลักของผมหรอก แต่ว่า ผมว่าจะเอาไปใช้ประกอบกับ format หลักก็คือ Nikon ของผมนะครับ ก็แอบชอบไฟล์ชอบอะไรเขานะครับ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม มีอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เดี๋ยวผมมาตอบนะครับ สวัสดีครับ